นี่เราคือจะมาแปรงฟันหลัง หลังกินข้าว
ใช่แล้วครับหลัง
กินข้าวเย็นเสร็จเราก็แปรงฟันทีนี้
เพิ่งกินลูกชิ้นมาใช่ไหมครับ
กินข้าวครับ
ใช่แล้วครับกินข้าวมา แล้วตีนทำไมตีนคุณทำไมมันดำจังครับ
มันโดนมันไม่มีแสงไงแสงมันน้อย
นะครับ
มันเลยกลายเป็นตีนดำ
ครับ
ครับ แปรงฟันก่อน
ถ่ายถ่ายถ่ายใกล้ไม่ได้ครับเดี๋ยวโทรศัพท์โดนน้ำ
ใช่ครับใครไกลจะได้เห็น
ใช่แล้วครับ
ชีวิตประจำวันของคนเราเราต้องกินแล้วหลังก่อนนอนนี่ต้องแปรงฟัน
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> ทำแปลงเหมือนปีศาจเลยครับ แปลงแปลงอย่างถูกต้องก็แปลงอย่างนี้นะครับ
<laughs>
แปลงอย่างถูกต้องใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
ถูกต้องครับไม่ใช่ถูกกล้อง ขาดพูดไม่ขาดคำ โอ้โห
แปรงฟันหลังอาหาร
ใช่แล้วครับ
ทุกคนต้องแปรงก่อนนอน
ใช่แล้วครับ
จะได้ไม่ปากเหม็น
<laughs> ฟองเต็มปากนะครับ
การแปรงฟันเราต้องหลับตาด้วย จะได้มีความสุขในการแปรงฟัน
แล้วแปรงหันซ้ายหันขวาด้วยเหรอครับ เวลาแปรงอะไม่ต้องหันซ้ายหันขวาด้วยครับ
หันดับดวง
นะครับ ไปอย่าอย่าดูเท้า อย่าดูเท้าคุณครับ อย่าดูเท้านะครับ เท้าดำมากเลยครับ ตัวได้ขาวเชียว นี่คือการแปรงฟันได้ถูกต้องใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ อี พี สอง
ใช่ครับ ถ้าแปรงเสร็จแล้วเราก็ล้างปาก ล้างปากออกให้มันสะอาด
ล้างปากสองครั้ง นะครับ ถ้าล้างครั้งเดียวมันก็จะไม่ออกหมด ต้องล้างสอง
เราต้องบ้วนปากด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ
บ้วนปากด้วย กลืนไม่ได้นะน้ำมันไม่ให้กลืน ต้องคายทิ้ง
ใช่แล้วครับ เพราะเพราะเพราะมันคือน้ำสกปรก
โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ครับ ในคลิปนี้คือการแปรงฟันที่ถูกวิธีครับ เสร็จแล้วครับ
ใช่แล้วครับ บ๊ายบาย